สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนครับ เลิกมองดูฟ้า ก้มหน้ามองดิน เพราะที่จนต้อยต่ำถูกประนามยามหมิ่นว่าศักดิ์ศรีเพียงกาซ้ำมีค่าเพียงดิน มีวายทวินหวังจะบินเทียมหงทอง
สวัสดีครับ เอ เอ็น Studio ครับผม Channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้าสวัสดีไปยังพี่ๆนะสายบันเทิงทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็พามาชม Power Amp งบรากหญ้าราคาประหยัดนะครับก็มีเข้ามาเพิ่มเติมอีกจำนวนสองแท่นนะครับมาอัปเดตมารีวิวให้กับพี่ๆนะได้รับชมกันในคลิปนี้นะครับ อี ยู สองสี่ศูนย์ นะครับ ProeuroTech นะครับ สภาพสวยๆทั้งสองแท่นนะครับ อ่าตัวนี้เอาไปขับสิบสองนิ้วสิบห้านิ้วข้างละสองอิ่มๆนะครับ อ่าไม่ว่าจะทำมอนิเตอร์ขับกลางแหลมได้หมดนะทำ sub bass ก็ได้นะครับ อ่าอยู่ในสิบสองนิ้วสิบห้านิ้วนะครับข้างละสอง นี่สภาพสวยๆนะครับ ตัวนี้เป็นด้านหน้าของตัว power นะครับผม อี ยู สองสี่ศูนย์ นะครับ สวยๆเลยนะครับ พี่ๆนาท่านใดหาใช้งานนะครับผมก็มีเข้ามาเพิ่มเติมอีกจำนวนสองแท่นนะครับ สำหรับท่านที่กำลังหาใช้งานนะครับเอาไปขับสิบห้านิ้วข้างละสองได้สบายนะครับสำหรับ power รุ่นนี้เสียงดีด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เปิดราคาไว้ที่แท่นละ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับมีอยู่สองแท่นนะเข้าใหม่อยู่สองแท่นแท่นละ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ อี ยู สองสี่ศูนย์ นะครับผมใช้งานได้ปกติทั้งสองแท่นนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมเดี๋ยวลองทดสอบให้กับพี่ๆนะได้รับชมกันนะครับใช้งานได้ปกติทั้งสองแท่นไหมนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูกันที่ อี ยู สองสี่ศูนย์ แท่นบนนะครับผม Channel A Channel ที่หนึ่งนะครับ
น้ำตา ไหล ริน ใครจะเห็นคุณค่า น้ำตาเราเจ้าดิน คนเหยียดยันกันทั่ว ว่าเป็นบัวลืมปี
อ่า Channel B Channel ที่สองครับผม
ดินควรนึกถึงถิ่นเจียม ตน เลิก
ใช้งานได้ปกติครับผมเดี๋ยวดูแท่นที่สองนะครับแท่นล่างนะครับ อี ยู สองสี่ศูนย์ Channel A Channel ที่หนึ่งครับ
น้ำตาเราชาวดินคนเหยียดยันกันทั่ว ว่าเป็นบัวลืมปี ดินเอ๋ยดินควร
Channel B Channel ที่สองครับ
เยี่ยม ตน ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับใจครับ ส่งต่อส่งต่อกับนักร้องท่านต่อไปนะครับผม เลิกแบ่งชั้นกันเถิดนา ลืมศักดินาเถิดน้องเจ้า อยู่อย่างดอกฟ้ามารักเจ้ากาคนเก่าได้แต่เพ้อและฝันจนคนยันเย้ยเรา
โอเคครับผมใช้งานได้ปกติทั้งสองแท่นนะครับไม่กี่ไม่ห้ำไม่คอกไม่แคกนะครับตัวนี้เครื่องเดินเบานิ่มๆนะครับอ่า อี ยู สองสี่ศูนย์ เดิมๆนะครับใช้งานได้ปกติพี่ๆนาท่านใดหาใช้งานนะครับ ตัวนี้อ่ะแท่นละ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับราคานี้สุดคุ้มนะครับ ราคารากหญ้าราคาประหยัดก็มีนะครับผมสำหรับ power นะเอาไปขับสิบห้านิ้วข้างละสองนะครับผมเปิดราคาไว้ที่แท่นละ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับพี่ๆนาท่านใดสนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับผม เอ เอ็น Studio เอ็น Sound ระบบเครื่องเสียงบ้านๆราคารากหญ้า ศูนย์ หก ห้า สาม สาม หก สี่ สอง หก เก้า สำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ